ขั้นขั้นตอนครับเพิ่งเห็นขั้นตอน
อันนี้เป็นขั้นตอนนะครับ แบบละเอียดเลยครับ สอนแบบละเอียดเลยครับ
แบบบ่กักเนาะให้พี่น้องได้มีความรู้นะครับ
ครับผม ครับ
อันนี้เราใส่ไข่ทีหลังหรือว่า
ไข่อยู่ข้างบนครับ
อ๋อ ไข่อยู่ข้างบน บนทรายแม่นบ่ครับ
บนขุยมะพร้าวอีกที่หนึ่งครับผม
อ๋อ
นี่เฮาคันเฮามีขวดมีหยังเฮาก็เอามาแบบ
อัดให้มาเนี่ย
ตำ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 ให้มันแน่นๆในจักหน่อยก็ได้ครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้ผมสิใส่กระป๋องเดิมเนาะให้มันแบบพอดีแบบนี้เลยครับ
อืมถามเพื่อ
สวัสดีครับพี่น้อง
อ่าความรู้จักหน่อยครับ อยากเห็นวิธีการ
วันนี้มาจอบเบิ่งบอดเพิ่นสัมภาษณ์
เพาะไข่ตั๊กแตนครับบ่เคยเห็นพ่อเทื่อครับ
อ่าวิธีเพาะไข่ตั๊กแตน
ครับผมได้เลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการเพาะขยายพันธุ์ไข่ตั๊กแตนครับกำลังเก็บมาใหม่ๆสดๆเลยครับ
อืม
ขั้นแรกนะครับ คือเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน สิ่งที่ต้องมีนะครับคือกระป๋องกระป๋องสำหรับที่จะฟักไข่ตั๊กแตนนะครับ แล้วก็มีดินทรายนะครับ มีดินทรายนะครับ ดินทรายทั่วไปได้เลยครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับนะอันนี้จะเป็นขุยมะพร้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นดินทรายหรือว่าขุยมะพร้าวนะครับเราก็ต้องเอาน้ำมาใส่เพื่อให้มันเป็นแบบหมาดๆครับผมหมาดๆให้มีความชื้นสักเล็กน้อยนะครับ
ให้มัน มันมาจักหน่อยชื้นๆจักหน่อย
เพื่อที่จะเอามาฟักไข่ตั๊กแตนนะครับ และที่สำคัญที่ขาดบ่ได้นะครับนั่นก็คือไข่ตั๊กแตนครับผมไข่ตั๊กแตนนะคืรับมื้อนี้นะครับ
อ ม
ผมสิพามาฟักไข่ตั๊กแตนนะครับ ขนาดห้าสิบกรัมนะครับ เพื่อส่งลูกค้า
ห้าสิบกรัมคือ
ห้าร้อยบาทครับผม
ห้าร้อยบาทโอ้
ครับเครื่องขีดครับเครื่องขีดครับ
เอาเครื่องกินก็ขายเถอะ
เครื่องขีดก็ขายครับเพื่อพี่น้องอ่าท่านใดงบ
ขายคือดีแท้ งบน้อยงบน้อย
งบน้อยงบน้อยนะครับก็เฮาสามารถแบ่งขายให้ได้คือกัน
ครับตอนนี้พี่น้องบรรยากาศฝนตกพอดีเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยากาศดีครับผม
บรรยากาศดีครับเป็นตานอนเวียนครับเนาะ
เย็นครับนี่บรรยากาศ
ครับขั้นแรกเนาะครับเฮาก็ต้องมาสั่งไข่ตั๊กแตนก่อนครับ อันนี้เฮาสิฟักเครื่องขีดนะครับก็คือห้าสิบกรัมนะครับผมเฮาก็ต้องมา
พี่น้อง นะครับวิธีการฟักไข่ตั๊กแตนครับ
ชั่งน้ำหนักนะครับ ผมให้ได้ห้าสิบกรัมนะครับ อันนี้ก็ห้าสิบหกกรัมนะครับ ผม
เลยให้มันบ่เลยให้จักหน่อย
ผมก็ ผมก็สิ เพื่อไปให้อยู่ครับ ประมาณหกสิบกรัม เพื่อดินทรายที่เฮาร่อนบ่หมดนะครับ คือเฮาก็สิเพื่อให้ลูกค้าไปเลยครับ
โอ้ห้าร้อยคือได้หลายคักแท้
ครับผม
คันออกเป็นโตได้ประมาณจักโตนี่ครับตั๊กแตน
ประมาณพันห้าร้อยถึงสองพันครับ
โอ้
พันห้า
ครับ
สุดยอด
ร้อยถึงสองพันตัวครับผม
พันห้าร้อยถึงสองพันตัวพี่น้อง
เนี่ยพอเฮา
แค่เครื่องขีด
สั่งไข่ตั๊กแตนเรียบร้อยนะครับ สิ่งต่อไปที่เฮาจะต้องเตรียม
ห้าร้อยกรัมแค่ห้าร้อยกรัมครับ
นะครับผม สิ่งต่อไปที่จะต้องเตรียมก็คือเอาดินทรายนะครับที่ว่าเฮา
ดินทรายดินเอาดินทรายห้องพื้นก่อน
เอาดินทรายรองพื้นนะครับ
โอ้พี่น้องครั้งแรกนะครับเพิ่งเห็นขั้นขั้นตอนครับเพิ่งเห็นขั้นตอน
นะ อันนี้เป็นขั้นตอนนะครับ แบบละเอียดเลยครับ สอนแบบละเอียดเลยครับ
แบบบ่กักเนาะให้พี่น้องได้มีความรู้นะครับ
ครับผม ครับ
อันนี้เราใส่ไข่ทีหลังหรือว่า
ไข่อยู่ข้างบนครับ
อ๋อ ไข่อยู่ข้างบน บนทรายแม่นบ่ครับ
บนขุยมะพร้าวอีกที่หนึ่งครับผม
อ๋อ
นี่เฮาคันเฮามีขวดมีหยังเฮาก็เอามาแบบ
อัดให้มันแน่น
ตำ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 ให้มันแน่นๆในจักหน่อยก็ได้ครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้ผมสิใส่กระป๋องเดิมเนาะให้มันแบบพอดีแบบนี้เลยครับ
อืม
อ่า ที่นี่อันที่สองนะครับก็คือ ประมาณประมาณเส้นเส้นหนึ่งเอ้ยประมาณนิ้วหนึ่งครับเอาสูงประมาณนิ้วหนึ่งครับผมดินทรายอันนี้ก็สั้นที่สองเขาก็เอา
อันที่สองกาบมะพร้าว
ครับผมขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวเอาคือให้มัน
อันที่สองใส่ขุยมะพร้าวครับ
ให้มันมีดินทรายอะครับผม เอาให้มันมีดินทราย นะครับ
บ่ต้องหนาแรงแม่นบ่ครับ
บ่ต้องหนาแห้งครับสั้นที่สองคือเอาให้มันมีดินทรายซื่อ
เพราะว่าสิกบหน้าอีก
แม่นครับเพราะว่าเราสิใส่ขุยมะพร้าวกบหนาอีกนะครับ อันนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือไข่นะครับเราต้องเอาไข่มาเลี้ยงนะครับผมแบบพิถีพิถันนี่ครับ
คันเราบ่เลี้ยงเราเทใส่เลยได้บ่
เทได้คือกันครับแต่ว่าถ้าไข่ครับมันเป็นแบบนี้เนาะสมมุติว่าเราบ่ได้เลี้ยงเราเทไปไข่ทับกันแบบนี้ไข่ข้างล่าง
อาจสิตาย
เขาสิฟอไปเขาสิบ่ฟักครับผมเพราะว่าถือตัวข้างบน
อืม
อืม
ทับไว้เขาสิฟักออกบ่ได้ครับ
เคล็ดลับครับ
ครับผมเราก็สิใช้วิธีการเลี้ยงแบบนี้เลยครับนะหรือว่าถ้าอยากสะดวกเจ้าของจักหน่อยเราก็ร่อนๆเอาแล้วเราก็เก็บตัวใดที่มันซ้อนกันอยู่นะครับอันนี้เฮ็ดเฮ็ด
เอามือซะๆเนาะ
เอามือซาๆกันออกอย่าให้มันซ้อนกันอย่างเงี้ยครับ แบบใดก็ได้ครับพี่น้องเฮ็ดแบบใดที่เจ้าของสะดวกสบายครับ
สะดวก
คือเราบ่ให้บ่
บ่มีถูกบ่มีผิดเนาะเลี้ยงได้หมดครับ
ครับ บ่ บ่ให้มันซ้อนกันว่าซั้นเถาะ
ครับผม
ถือว่า
ง่ายๆเลยครับคือ
อ๋อ
เราแบ่งปันกัน
อย่าให้มันซ้อนกันครับผมแบ่งปันกัน เพื่อท่านใดมีวิธีการเลี้ยงแบบง่ายกว่านี้ก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ครับ นี่เราก็ใช้วิธีการค่อยๆเฮ็ดแบบนี้แหละครับ
อืม ต้อง ครับ เราจับแรงจั่งซี้ได้บ่ครับ
บ่เป็นหยังครับช่วงแรกๆครับ
บ่เป็นหยังแม่นบ่ ไข่บ่บ่บ่เสีย
เพราะว่าไข่เขาบ่ทันได้ บวมนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราเฮ็ดแบบนี้คือวิธีการอบไข่นะครับเป็นวิธีการอบไข่อีกห้ามื้อห้าถึงเจ็ดมื้อไข่เขาจึงสิเริ่มบวมครับไข่เขาจึงจะเริ่มบวม
อืม
เนี่ยครับ
โอ้เลี้ยงสวยงามครับพี่น้อง
ครับมันก็สิดูดีขึ้นมานะครับดูดีขึ้นมา
ครับที่นี่เฮ็ดจั่งใดต่อครับที่นี่
ขั้นตอนต่อไปครับ
ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเอาขุยมะพร้าวครับผมอันนี้ครับขุยมะพร้าวมันมาที่ว่าเราเอาน้ำมา อ่า
อืม
พรมไว้แล้วเนาะนะครับเราก็เอามาปิดเลยครับนี่
หนาบ่ครับ
มาปิด นะครับ เอาให้มันถึงหน้ากระป๋องเลยก็ได้ครับ
ครับ
อันนี้เราใส่หนาก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ครับ
บ่เป็นหยังครับผมขุยมะพร้าวเพื่อให้ความอบอุ่นแล้วก็ความชุ่มชื้นนะครับกับตั๊กแตนที่เราฟัก
ที่นี่ให้ถามหนะครับว่าเวลามันสิฟักนี่เวลาไข่ตั๊กแตนสิฟักนี่เราต้องมาเอาหน้าออกบ่หรือเราปล่อยเลย
ปล่อยแบบนี้ได้เลยครับ
เราเราไข่เขาสิออกมาจั่งใดครับทีนี้โตโตเขาเขาสิเขาสิหลุดออก
เขาเขาจะมุดขึ้นมาเลยครับ
มันขึ้นมาเองเลย
เหมือนเหมือนแมงจิจุดจีบ้านเราไหมครับ
เขาดุดขึ้นมาเลย
แม่นครับผม
โอ้แปลว่าเราทำแบบนี้คือเราบ่ต้องไปซะหน้าบ่ต้องหยังมันสิมุดออกมาเอง
แม่นครับผมแบบนี้เลยปล่อยไว้แบบนี้เลยครับ
เขาจะดันออกมาเองเขา
ครับ แบบนี้แล้วนี่ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือน้ำน้ำธรรมชาติบ้านเฮาได้หมดเลยครับ
ธรรมชาติเนาะ
เราสามารถใส่ป๊อกกี้แบบนี้นะครับ
ครับ
ฉีดฉีดฉีดให้ความชุ่มชื้นครับจักเล็กน้อยเฮาอย่าฉีดหลายเด้ครับ เพราะว่า
ครับ
ถ้าเฮาฉีดหลายนี่ขุยมะพร้าวเขาเปียกเขาเปียกเกินไปนะครับ อาจสิส่งผลต่อไข่ที่อยู่ข้างล่างให้เกิดไข่มันเน่านะครับไข่เน่าก็สิบ่สามารถฟักเป็นตัวได้นะครับ
อืม
ดังนั้นเวลาเฮาฉีดแบบนี้เฮาคอยสังเกต สองถึงสาม มื้อค่อยมาเบิ่งอีกทีหนึงคันขุยมะพร้าวแห้งเฮาค่อยฉีดถ้าว่าบ่แห้งเฮาก็บ่ต้องไปเพิ่มให้เขา
ครับ ครับ
อ๋อครับผม
นะครับ ครับผมทีนี้เฮาก็ปิดฝาไว้ แบบนี้ครับก็เป็นการ
อืม เสร็จแล้ว
เสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ
เสร็จแล้ว
แล้วก็
มีหยังอีกบ่
เฮาก็เขียนกำหนดวันฟักไว้นะครับ เขียนกำหนดวันมื้อนี้วันเก็บแม่นบ่เฮาเก็บ
อืม
อ่า เก็บ ปากกากับบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
ใช่
อ่า นะครับ
อ่ะ บอกพี่น้องเลยก็ได้ครับ
บอก
อ่า
บ่เป็นหยัง
บอกไปเลยก็ได้ครับ
นะครับ สมมติว่าเฮาเก็บมื้อนี้นะครับ เก็บมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ วันที่เจ็ดเนาะ
แปด
เออ วันที่ วันที่แปดนะครับก็เฮานับไปอีกสิบมื้อนะ
ครับ
คือวันฟักของเขาที่จะออกเป็นตัวนะครับ ก็คือวันที่สิบแปด เอ่อ ชุดนี้นะครับ ในกระป๋องนี้จึงจะเริ่มออกเป็นตัว ก็คือวันที่สิบแปดนะครับ
อืม
นับ นับไปจากวันที่เราเก็บสิบวันนะครับ เขาจึงจะออกเป็นตัวนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ บ่ บ่ยากครับผม
สุดยอดครับมื้อนี้ถือว่าได้ความรู้ในเรื่องของการฟักไข่เนาะ
ครับ
นะครับ พี่น้องหลายๆคนสิได้เอาไปเขาเอิ้นว่าเวลาเราเลี้ยงตั๊กแตนเวลาออกไข่แล้วเราสิได้ฟักไข่แบบถูกวิธี
ครับผม
นะครับบ่แม่นเราเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกบางเทื่อไข่เขาอาจสิออกบ่สมบูรณ์
ครับ
นะครับ ทีนี้พี่น้องเพิ่น อ่า สนใจเนาะอยากสอบถามเราครับที่เบอร์ใดนะครับ
ครับ อ่า สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง ครับ หรือทาง Facebook ก็ได้นะครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ครับผม และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ สุริยา Chanel ครับผม
สุดยอดครับ ขอบคุณหลาย ๆ คร
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ั
บ
บ
บ